น้ำหวานมากค่ะ หวานหอมอร่อย มะพร้าวที่เราปลูกเอง <laughs> จากบ้าน
อันนี้จากอัมพวานะ
ค่ะ ซื้อ
มะพร้าวพันธุ์อะไรไม่รู้นะ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมจากอัมพวา เนื้อมันมีไหม
มีเนี่ย
อืม
นี่เนื้อ
เดี๋ยวช้อนมาแตะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูหน่อย แต่พันธุ์ที่อัมพวาไม่รู้ลูกใหญ่แบบนี้ไหมอะนะแต่เรามาปลูกที่ชุมพรนี่ลูกใหญ่มากเลย
อืม ลูกใหญ่มากเลย
อาจารย์ต้องดูนะ หวานไหม
หวาน แม่หลวงเยอะจริงคุมเลยนะเนี่ย
อืมโอ้ยน้ำเป็นขัน
ปกติเธอยังไม่ทำนี่เลย
น้ำได้เป็นขันเลยเนี่ย โอ
น้ำเยอะโอ้โหคือ
้
โอ้ยเอาเยอะเลยเนี่ยก็หกไปอีกเนี่ย
โอ้
โอ้ เดี๋ยวเอาเอาน้ำราดก่อน้เดี๋ยวเหนียวมาขึ้น
โอ แล้วเราลองเนื้อเนื้อเอาช้อนมาแกะเนื้อกิน
นั่นน่ะ นี่ที่ถวายให้แกไปนึงก็ได้หน่อยนะ
อืมใช่ อืม สุดยอดเลย
มาเจ้าเดี๋ยวเอาน้ำราดก่อน
อืม
เหนียว
นี่คือน้ำมะพร้าวนะ โอ้ธรรมชาติธรรมชาติสุดๆเลยเนี่ย
จริงอ่ะ
น้ำมะพร้าวนี่ เดี๋ยวเรามาขูดเนื้อ เนื้อมะพร้าวมาชิมกัน สี่ปี แล้วนำมะพร้าว น้ำหอมมาสี่ปีแล้วมาปลูกที่ชุมพร
แม่ฟ้าแชกกันไหมน่ะ ชัดกันจุดเก็บ
ฮะ
ดู
นี่เหรอ
นี่ฉันลายมาตะกี้ที่ที่เนี่ย
อ่า
เนี่ยได้ตั้งสี่ลูกเนี่ยเนี่ยกินได้ลายเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
โอ้ยลูกใหญ่จังเลยอ่ะ
เนี่ยที่มีสี่ลูกในลายเนี่ย
เออโหทำไมลูกใหญ่จัง
นี่เลยนะ
เออ
แต่ถ้าไว้อีกหน่อยก็ยังเก็บก็ไม่ก็เนื้อก็ได้อยู่
เอ๊ะเราไปซื้อกินรู้สึกมันไม่ใช่ลูกใหญ่ขนาดนี้นะ
เปียกเดียวเองขนาด
เออ
ก็เปียก ไปนี่เราเริ่มออกเห็นป่ะ
โอ้เต็มเลย
น่ะ มันก็ทยอยออกไปลูกๆอ่ะ
มีกี่ปีนะได้กินแล้วนะ
อืม
แล้วเราชิมไปแล้วรสชาติหวานหวานหวานหอมนะ
ทั้งหวานทั้งหอม